สวัสดีครับ วันนี้นะครับทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับเออร์วิซโอเย่ รอบที่แล้วครับเราได้ทำการสร้าง ตึกสูงนะครับ นั่นไม่ไม่เชิงว่าเป็นตึกคือมันเป็นหอชมเมืองนะครับนั่นก็คือ Signature Tower นะครับ ซึ่ง เออยังไม่โชว์เลยข้างในก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละ คือขึ้นมาก็จะทำให้มองแล้วก็จะเห็นบ่อน้ำเล็กๆ <laughs> สวยงามที่ตกแต่งไว้นะครับ แล้วก็สิ่งที่อัปเดตที่เอิร์ธอัปเดตนะในการสร้างก็คือ พีระมิดจิ๋ว เดี๋ยวสร้างพีระมิดอันใหญ่นะอันนี้สร้างเป็นอันจิ๋วลองเฉยๆ นะครับเนี่ยครับก็คือสิ่งที่เอิร์ธอัปเดตใหม่ล่าสุดนะฮะ และวันนี้นะครับการกลับมาในครั้งนี้ณเมืองอาบูดาบี นี่ก็คือเมืองอาบูดาบีนะครับ นี่ครับ ทำไมเราต้องไปวางพื้นที่อย่างนี้ เพราะเราจะสร้างตึกสูงระฟ้าอีกหนึ่งตึกนะครับ ซึ่งตึกนี้ครับ เป็นการออกแบบก็คือลักษณะแบบนี้เลย เป็นรูปนี้เลย ชื่อตึกว่า Capital Gate นะครับ แล้วเดี๋ยวตึกจะออกมาเป็นรูปทรงไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเดี๋ยวจะเริ่ม สร้างกันนะฮะ ตึก Capital Gate นะครับ ซึ่งใช้หินอันนี้แหละ คือตึกนี้จะเป็นสีดำสลับกับกระจกนะครับ ซึ่งตึกนี้ น่าจะเป็นตึกที่ใช้ระยะเวลาการสร้างนานที่สุด เพราะว่า เอิร์ธออกแบบมาเลยดี เพราะว่าตึกอื่นอ่ะเอิร์ธแบบรีบสร้าง เลยตึกเลยจะออกมาไม่ค่อยดูดี ถ้าดูดีที่สุดอะตั้งแต่เอิร์ธสร้างมาว่ามารีนาเบย์แซนมันดูดีนะ มารีนาเบย์แซนมันดูดีนะ ตึก อ่า แล้วต่อมาครับ เราก็วางกระจกนะครับ ซึ่งตึกจะสลับจะสร้างสลับนี้ไปเรื่อยๆ วางบล็อกแล้วก็ วางกระจก วางบล็อกแล้วก็วางกระจกนะครับ สร้างสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ โอเค นี่เลย สร้างไปเรื่อยๆ Capital Gate ของเรา ซึ่งทำให้ตึกนี้ครับ เลยเป็นการสร้างนานมากๆ ซึ่งความสูงนะครับ เอิร์ธยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเอิร์ธจะสร้างสูงขนาดไหน ความสูงเอิร์ธยังไม่รู้เลยว่าจะสร้าง ความสูงขนาดไหน นี่บล็อกที่สามแล้ว โอเค แต่รับประกันว่าสูง เอิร์ธต้องดูก่อนว่า ความสามารถเอิร์ธจะ ทำได้ถึงขนาดไหน ซึ่งตึกนี้ฮะก็ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรเหมือนกัน แต่สร้างไว้ก่อน นี่ครับ แล้วก็วางต่อ และนี่มันคือบล็อกอะไรวะเนี่ย เออ ช่างมันนะฮะ เราวางไปก่อน หนึ่งบล็อกมันเป็นดำ เพราะเราต้องการที่จะสร้างตึกให้ออกมาเป็นสีดำนะครับ Capital Gate ของเรา ทำเป็นพวกห้างสรรพสินค้าได้ไหม แบบเป็นชั้นๆเงี้ย เป็นชั้นขายเนื้อ ขายกาแฟ เออ อะไรอย่างงี้ ไม่รู้จะทำหรือเปล่านะ พูดไปงั้นแหละ เพราะเป็นคนที่ชอบสร้างตึกไง สร้างไปเรื่อยๆ นี่เมืองอาบูดาบีนะ นี่ก็คือจะเป็นตึกที่สูงที่สุดในอาบูดาบี และน่าจะสร้างนานที่สุดในประเทศ นี่เท่าไหร่ สี่ สี่ชั้นละ เอ้ย สี่ สี่บล็อกละ สี่บล็อกแล้วครับ นี่เข้าสู่บล็อกที่ห้าแล้ว โอ้ ขนาดห้าบล็อกอะ มันก็นานอยู่นะ Capital Gate ของเรา แล้วเดี๋ยวเราจะไปสร้าง Empire State ต่อเลยนะฮะ Empire State นี่บอกจะสร้างตั้งแต่ที่เราขยายเมืองอาบูดาบีมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วอะ แต่ก็ยังไม่อยาก ยังไม่อยากสร้าง คือมันยังออกแบบไม่ได้ว่า เราจะเอา Empire State ลักษณะเป็นแบบไหนดี หรือไม่ Empire State อาจจะไม่สร้างในอาบูดาบีนะครับ อาจจะไปสร้างเมืองใหม่ เมืองที่สี่ เมืองที่สี่ฮะ ตั้งชื่อเมืองไว้แล้วครับ เมืองปรูตาจายาครับ เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปแปด แปดบล็อกแล้วครับ โอ้โห แปดบล็อกแล้วครับ ทุกคนครับคุณผู้ชม มันทำไมบล็อกมันดูวางยากๆไงวะ แปดบล็อกแล้วครับ อ่ะ เราลองมาดูกันก่อน มีการสั่งตึก โอ้ สวย <laughs> ชมตัวเองอ่ะ แปด อาจจะไป เอ้ย ขอตัวไปนอนก่อนนะ มัน อ่ะ ตอนนี้ฮะ ประชากร เอ็น พี ซี ของเราก็ลดน้อยลงแล้ว นอกจากเอิร์ธฆ่ามันเองแหละ คือ เอ็น พี ซี มันเยอะเกิน มันแหลกแบบแหลกมาก ก็เลย ตอนนี้เราก็ขยายโกเลม ซึ่งเรามีโกเลมเยอะ โกเลมก็เริ่มน้อยลงนะครับ ตอนนี้เมืองเราประชากรเริ่มน้อยลงครับ พอเอิร์ธฆ่าหมดเลย แต่งงไหมมันไม่เกิดใหม่หรอ ขอดูแป๊บนึง คือมันไม่มีเกิดใหม่หรอ ยังไม่เห็นเกิดเลย เดี๋ยวเราค่อยมาพัฒนาครับ อ่ะ ตรงนี้เปิดช่องแล้วนะครับ เพื่อที่จะมา Capital Gate นี่แปด ต่อไปเก้าแล้วครับ รับประกันตึกนี้ต้องเด่นครับ เออมั่นใจว่า มันเป็นตึกที่ออกแบบ เอ่อได้ดี ในหนึ่งหนึ่งในตึกอื่นๆเลยฮะ เพราะว่าลักษณะแปลกกว่าเพื่อนเลย นี่ฮะนี่คือการออกแบบของตึกเอิร์ธ เก้าแล้วฮะต่อไปสิบแล้วโอ้ น่าจะประมาณสัก สี่สิบ สามสิบสี่สิบ หรือเปล่าไม่รู้นะว่าจะเอาความสูงขนาดไหน แต่อยากให้มันสูงมากๆอะ ถ้าเกิดว่าถ้าสูงกว่า เอ่ออะไรวะ ไอเนี่ยเบิร์จคาลิฟาได้มันจะดีมากเลย สิบแล้วก็สิบเอ็ดละ ถ้าสูงกว่า เอ่อเบิร์จคาลิฟาเนี่ยโอ้โห มันจะล้าฟ้ามากนะตึกนี้มันจะ บังทัศนียภาพของเมืองเลยเนี่ย ไหน โอ้ยสวย ทำเองชมเองโอ้ยเท่ว่ะ แล้วหนึ่งทำกี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้อันที่สิบ Capital Gate นี่ ตึกแห่งใหม่ อ่าต่อไปสิบเอ็ดแล้วครับโอ้โห งั้นเดี๋ยวเอิร์ธขอไปทำขอตัวไปทำก่อนนะ อ่าตอนนี้ฮะ ตึก Capital Gate ของเรานะครับก็ได้ความสูงหมด สามสิบห้าบล็อกแล้ว ซึ่งตอนนี้ครับก็ติดอันดับที่สี่ของเมืองเราประเทศเรานะฮะ แต่ใครบอกว่าจะสร้างแค่สามสิบห้าล่ะ เอิร์ธคิดว่าน่าจะมีความสูงประมาณสัก หรือสามสิบห้าพอเปล่าวะ สักเจ็ดสิบบล็อกไหม เอาแบบเจ็ดสิบไปเลย เจ็ดสิบห้าแล้วกันอ่าไหนเราเรามาชมดูสิฮะ อ่าลองขึ้นไปบนมารีนาเบย์แซนสิฮะ ตอนนี้มารีนาเบย์แซนยังอันดับสองอยู่นะครับ ซิกเนเจอร์อันดับสาม Capital มันชื่ออะไรนะ Capital Gate นะฮะอันดับสี่ตอนนี้ มัน เฮ้ยสวยว่ะ เดี๋ยวต้นไม้มันบังอ่ะ ห้วยหนองคลองบึง เฮ้ยนองไงมันก็สวยนะ เออสวยดีว่ะแสบตาไปหน่อย นี่ฮะตึก Capital Gate เรา นี่สามสิบห้าแล้ว สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ ห้าสิบเก้าบล็อกไหม ห้าสิบเก้าบล็อก อันดับสองของประเทศ เออห้าสิบเก้าบล็อกแล้วกัน ความสูงของ Capital ของ Capital Gate นะครับ ห้าสิบเก้าบล็อกนะครับ สูงเป็นอันดับที่สองซึ่งสูงกว่า Marina Bay Sands สามบล็อก เอ้ยสามบล็อกวะเอ้ยสองบล็อก สูงกว่า Marina Bay Sands สองบล็อกนะฮะ นี่ครับ ความสูงห้าสิบเก้ามันไม่ถึงต้องห้าสิบเก้าเมื่อถ้าถ้าหกสิบอะข้างบนมันจะเป็นกระจกมันจะไม่สวยเอางี้เลย นี่ครับ Capital Gate ของเรา อันดับสองของประเทศเลย ตั้งอยู่ตรง เอ่อ อ่าว อ่าวอาบูดาบีนะฮะ เออลืมบอกไปครับว่าอ่าวอ่าวที่เราสร้างคืออ่าวอาบูดาบีนะ งงเลยว่าอ่าวอะไรคืออ่าวอะไร นี่ครับมันจะมีเขตกั้นอยู่ครับ นี่นี่นี่
ว่าที่ใด
เดี๋ยวกั้นให้ดูจบ
แน่ใจนะเมื่อมาเพื่อรักษา
ไอร้องเพลงอะไรอ่ะไอไอก็มา featuring อ่ะไออยู่ไหนอ่ะ
ทุกคน
ไออยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไอก็ สร้างอะไรไม่รู้
กำลังสร้างบ้านเรือนอะไรไม่รู้
อันนี้ฮะก็คืออ่าวอาบูดาบี
ใครใช่ไหม
อันนี้คลองดูไบ เป็นคลองชายแดนนะ นี่ก็คือสะพานมรกตหนึ่ง และนี่สะพานมรกตสอง มีสองสะพานเชื่อมไป ส่วนนี้ก็คืออ่าวมารีนา เขื่อนมารีนานะฮะ อ่าวมารีนา เขื่อนมารีนา นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับ Capital City ไม่รู้ว่าคลิปหน้าเราจะสร้างเสร็จยัง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย